สวัสดีค่ะพี่น้อง เมนูเช้าก็คือ คุณแม่สุภาพสิเฮ็ดหยังมึง จะทำอะไรต่อนะ นี่ค่ะ เขาเอิ่นว่ากึ๋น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 อ่อมกึ๋น
โอ๊ย ออกเชียงใหม่ไกล โอ้ออกเกิน
นี่ค่ะ ใส่พริกใส่แก้วอ่ะใส่พริกใส่แก้วกัน ใส่พริกใส่แก้ว นี่ค่ะตำเครื่องเรียบร้อยตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงเข้ากับขัวสาเกินเนาะ
อันนี้บ่ใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำมัน
บ่ค่ะบ่เอาน้ำมันบ่ใส่น้ำมันบ่มัก
ครับ
คันใส่น้ำมันมันจะเป็นเยิ้มๆนะ
ครับ
อันนี้คือคั่วพริกให้เรียบร้อยก่อนค่ะ คั่วพริกที่เขาตำเรียบร้อยค่ะวิธีคั่วเดี๋ยวสิใส่กระทะหน่วยใหญ่ๆตัวนี้จักหน่อยสิว่าให้เฮ็ดกับข้าวมันยังสิพอดี
มันต่ำมันบ่ครับ
บ่เอาใหญ่กว่านี้นิดนึง นี่ค่ะพี่น้องเฮาคั่วพริกแล้วเรียบร้อยบัดนี้เฮาก็ใส่กึ๋นไปเลย
โอ้หอมหอมเลยหอมเลย
น่ะใส่กึ๋นไปเลยนะจ๊ะนั่นนี่แต่ว่าแก้วหน่อยพริกหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวจัก
กินกับอะไรข้าวเจ้าและข้าวเหนียวนะครับ
กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้ค่ะพี่น้องบ่ได้แปลกอีหยังเลยแซ่บๆยั่วๆนัวๆขาดไม่ได้คือปากแดง
<laughs> มื้อวานนี่ใส่น้ำข้าวปุ้นปากแดงพี่น้องเกือบขวดนึงเกือบเมิดครับนัวคักนัวแน่ครับ
นัวค่ะนัวแน่นัวแห้ง
กูบอก
อันนี้คือลูกโดดนะจ๊ะลูกโดด
ลูกน้อยเตรียมพักมาแบบลูกน้อยล่างมาล่างมาโอ้มีการใส่ลูกโดดพร้อมครับพี่น้อง
นี่ค่ะลูกโดด
กูบ่นี่
ไม่ได้ทุบ
แค่เล่นบ่
ทุบ
ทุบทุบ
ทุบแล้วก็เอามา
กูว่าถูกเอาบ่ถูก
ทุบทุบทุบใส่ถุงนั่นแหละทุบใส่ถุง
ต้องหาแม่ครัว
ค่อยๆทุบนี่อันนี้วิธีขั่วก่อนค่ะขั่วให้มันสุกสุกสุกสักหน่อยเขาจะปรุง
ว่าแม่นผักกะเพราว่าแม่นผักกะเพราเลยพี่น้องครับ
บ่ค่ะอ้อมไหม
อ้อมเลยนะครับพี่น้องอ้อมเลย
อ้อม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 ใส่น้ำสักนิดหนึ่งนั่นครัวครัวครัวเขาเอิ่นว่าขั่วขั่วให้มันสุกแล้วก็ต้องมาปรุงเครื่องโอเค นี่ค่ะ ใส่บักเขือเอามาเห็ดหลายเห็ดย่อมย่อมเห็ดหลายกินบ่เบิด
อืม
ใส่ไปแล้วมะเขือ เดี๋ยวมะเขือพวงค่อยใส่ทีหลัง
อืม
อันนี้มะเขือขาว มะเขือหวาน นี่ค่ะ คั่วให้สุกๆแล้วเราก็จั่งมาปรุงด้วยเครื่อง นี่ อีหน่อยมันจื่อไว้ได้หน่อย มันสิเฮ็ดหยัง ปรุงด้วยเครื่อง
ก็เลยมากเลย
ไปเอาในบ้านมาขวดหนึ่งไป ในสิ่งนะ อยู่ในสิ่ง สิ่งสั้นที่สอง ล็อกที่สองอ่ะ
เป็นปลาร้าประจำครัวไปแล้วครับพี่น้องปากแดงทุกมื้อครับขาดไม่ได้แล้วครับ
อยากปลาร้าประจำครัว
อืม ปลาร้าปากแดงกับน้ำปลา ขวดจ้า
จวดจาดฟาดบึ้งนี่พี่น้อง โอ้ย ขาดบ่ได้คืออันนี้ค่ะ
น้ำตาลมั้งครับ อืม <laughs> ทำท่าคือตัวพี่น้องเดี๋ยวก็ร้อยไส้ต่างหากด้วยนี่สไตล์ไม่สุภาพ
เดี๋ยวก็ร้อยใส่อีกคือเก่าเนาะ
อืม
ร้อยใส่ ใส่เกลือนิดนึงค่ะพี่น้อง เกลือ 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 เฮ็ดกับข้าวต้องใส่เกลือ คันบ่ใส่เกลือก็บ่ได้ เขย่า เขย่าแล้วก็เปิด นี่ค่ะ
โอ้เริ่มหอมแล้วพี่น้อง ห่วยห่วยขึ้นมาแล้ว
ปรุงเครื่องแล้ว ปรุงเครื่องแล้ว กะว่าคั่วไปเรื่อยๆให้มันสุกก่อนพี่น้อง ไปเรื่อยๆ บอกมันมากินข้าวมันจั่งสิเซา ทาย นี่ค่ะ ใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งแล้ว ปิดไว้ก่อน
แซ่บ
แซ่บๆยั่วๆนัวๆ อันนี้คันอ่อมเพิ่นสิใส่น้ำบ่หลาย แต่ว่าคันแกงนี่จั่งสิใส่น้ำโลงเลง
ปลาแดกก็แซ่บพอ
อันนี้คือออมมันเป็นแกงนะ
อ่อมค่ะ อ่อม
บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อบ่ครับบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อแล้วเนาะ
ใช่เหรอ
นี่แต่ส่วนผสมนั่น
โอ้สิใส่ข้าวคั่วโอ้
ใช่ ถ้าใส่ข้าวคั่วมันจะหอม มันจะ
ทางสกลนครเขาจะตำอะไรนะ
ถ้าใส่ข้าวเบียร์มันจะเหนียว
ตำข้าวสารแช่นะ
ข้าวคั่วนี่มันจะเป็นอ้วนรั่วถ้าใส่แล้วอ่ะ
เออมันคนละสูตรกัน
นี่ไงนี่ไง
อืมมันทางสารคามมันใส่ข้าวคั่วเออ
มันจะเป็นอ้วนรั่วนะคะ
อืม
ถ้าใส่ข้าวคั่วมันจะอร่อยจ้ะ
มันจะเป็นอ่อมอะไรหอมๆเหมือนพี่น้องหอมข้าวคั่วแล้วโอ้
นั่น
สารคามกับบ้านค่อยเหมือนกันเลย
ถ้าใส่ข้าวคั่วมันจะมีรสชาติอ้วนรั่ว
อืม
อร่อย นี่ค่ะ ให้มันสุกจักหน่อยกันเด้อ นี่ค่ะ เห็นบ่ คันใส่ข้าวคั่วมันจะเป็นอัวๆ มันจะหอม
อืม
เห็นไหมนี่ ส่วนผสมอ่ะ สุกแล้วไหม สุกแล้วหรือยัง สุกแล้วเนาะ
น่าจะสุกแล้ว
สุกแล้วเขาก็ใส่น้ำเอาเจาะแบบนี้พี่น้อง
โอ้
ใส่น้ำเอาเจาะนั่น เฮ็ดย่ำๆ
อืม
คือเขาบ่เฮ็ดหลาย
อืม
ใส่จักหน่อยเนาะ เพื่อมันสิอันนี้
<coughs> จะใส่ผักเข้าไปมันก็ยุบ
ใส่ผักเข้าไปมันก็พอดีแล้วนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าอ่อมค่ะพี่น้องอ่อม นี่ เขาเอิ้นว่าอ่อม บ่ได้เผ็ดเด้ บ่เผ็ดเท่าไหร่เด้
แกงอ่อมกึ๋น
แกงกึ๋นอ่อมกึ๋น
อ่อมกึ๋นครับ
อ่อมกึ๋นเขาเจ้าเอิ้นว่าอ่อมกึ๋น เดี๋ยวให้เดือดจักหน่อยเขาก็จังใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวนี้
อืม
บ่ได้เฮ็ดหลายค่ะพี่น้อง พอดีพอดี พอดีกับเรากินคาบหนึ่ง
อืม
<coughs> เอา กำลังเดือด คันเดือดแล้วก็คือซิมเลย
โอ้ยหอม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 
ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งตัวอย่างเด้อค่ะเด้อ
อืม
แม่สุภาพเฮ็ดให้เบิ่ง เป็นอาหารบ้านเฮาอาหารลาวๆบ่ได้ผัดบ่ได้จืนบ่ได้อิหยัง
อืม
แม่สุภาพบ่ค่อยมักผัดมักจืนค่ะ นี่ จื่อไว้สูตรของคุณแม่สุภาพ ที่แรกอะเฮาก็ตำตะไคร้ใบบักกูด
อืม
บักพริกกระเทียม ใส่นำกัน
ครับ
เป็นเครื่อง แล้วเราก็มาคั่วคั่วซะก่อน คั่วแล้วจั่งมาคั่วกึ๋นบัดนี้
อืม
เอากึ๋นหั่นกึ๋นเรียบร้อยแล้วจั่งมาคั่ว ใส่นำกันคือคุณแม่สุภาพนี่ล่ะเฮ็ดให้เบิ่งวิธีเฮ็ดให้เบิ่ง ผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็ ไปเบิ่งย้อนหลังเลยค่ะเด้อคลิปของคุณแม่สุภาพเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งค่ะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดหอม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 
นี่เดี๋ยวจะซิมเลยได้บัดนี้ ซิมแล้วค่ะพี่น้อง ซิมแล้วซิมแล้ว พอดี
อืม
พอดีเลยจ้ะ ก็ใส่ อันนี้คือบักเขือพวง บักพวงเราก็มาตำ
ทุบให้มันแตกก่อนบ่ครับ
ทุบให้มันแตกแล้วก็มาตำซะก่อนค่ะ
อืม
บักเขือพวง มันแตกบ่ล่ะเดี๋ยวนี้ หึคือเป็นหน่วยอร่อยแหล่อยู่
<laughs> แตกอยู่เป็นบางหน่วยบ่
<laughs> แล้วก็สิใส่อันนี้เลยค่ะ
โอ้ยเป็นแซ่บน้ำผักนะพี่น้องน่า
นั่น มีผักชีลาวผักนางตู
โอ้
ผักหอมเอาผักหอมอยู่ใส่ล่ะเดี๋ยวผักหอมก่อน
ย หืม
ผักหอม
ขาดผักหอมบ่
เดี๋ยวผักหอมอยู่นี่ เดี๋ยวผักหอมอยู่นี่
หิวข้าวแล้วพี่น้อง สิ 5 โมงยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ครับนี่
<laughs> หิวข้าวแล้วค่ะ
อืม ถือกินน้ำหอมโอ้ยว่ะ
ลืมเสือ
จวกจาดจวกจาดเลยครับเพราะ
หิวข้าวแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ใส่หอมนำ
โอ้
แซ่บๆ ยั่วๆ นัวๆ นี่ หุ่น เห็นบ่ น้ำบกเบิดล่ะ
โอ้ย ว่าเฮ็ดหน่อยมันบ่หน่อยเลยพี่น้อง
บ่หน่อยแล้ว เฮาก็ใส่ผักนั่นผักนี่
หลายแล้วเลย ขนาดว่าเฮ็ดหน่อยได้นี่ครับนี่ ขนาดว่าเฮ็ดหลายได้ซ้ำใดครับ <laughs> กินได้สามสี่เฮือนครับนี่ครับ
คันเฮ็ดอ่อม เฮาก็สิใส่น้ำประมาณนี้ ใส่จักหน่อยก่อนเนาะ มันเป็นอัวๆ ซะ
หน่อยรสชาติมันสิบ่เปลี่ยนแปลงใส่น้ำไปแล้ว
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันเดือดเข้ามันก็พอดี นั่น
บ่ได้ซดน้ำมันร้อนนะแม่
พอดีเลย นั่น โอเคบ่นี่ โอเคไป
โอเคแล้วครับ
นั่น
เอาไว้ดูนะ ผักมันสิเปื่อยแล้วบัดนี้
ปิดเลย ปิด
โอ้ หอม แก๊สเลย หอม หอม
นั่น
น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง
แซ่บยั่วๆ เลย เอิ้นคุณนายหน่อยมาบัดนี้
ครับผม
โอเคเลย คือเรียบร้อยแล้วค่ะ สุก ปิดแก๊สเลยค่ะ นั่น ลูกโดดก็ล้วนก้วนลาดข้ามอยู่ ผมบ่ได้อยากก็กินเลยลูกโดด ตักใส่หม้อก่อนเนาะ ตักใส่หม้อ พูด เจ้าว่ามันหน่อยสั่นบอก
กินร้อนช้อนตัวเองครับ นี่ครับ กินอาหารร้อนๆ ปลอดภัยจากโควิดครับพี่น้อง
นี่ ได้กินฮอดเฮือนผู้ใหญ่บ้านอยู่ต้น
บ่ต้องไปซื้อตลาด มันนี่แหละ เย็นแล้ว ซื้อ
เฮาบ่ต้องไปซื้อเขาดอก เฮาเฮ็ดกินเอง สบายๆ เลย
ปลอดภัย ไร้กังวล
ใช่ ซื้อเขาน่ะ มันก็ยังไงล่ะ ไม่เหมือนเราทำเอง
ไม่รู้เขาทำอะไรบ้างเนาะ ถ้ามันไม่ร้อนมาก็อันนั้นต้อง
ใช่
นี่ ใช่ ปลอดภัย
ของเราทำเอง ปลอดภัยไร้กังวล แล้วก็อร่อยด้วย ของเราทำเอง เห็นไหมนี่พี่น้อง นั่น แซ่บๆ
เรียบร้อย สองเมนูครับพี่น้อง บาดนี้ก็ย่ำกินแล้วแม่สุภาพสุดท้ายทอดสักหนึ่งทีนึงครับ <laughs> อ้าว สำหรับคลิปนี้ครับแม่สุภาพฝากคลิปสองแล้ว
มาบัดนี้มา ปลอดภัยไร้กังวล น่ะ แซ่บๆ ยั่วๆ นัวๆ บ่ เดี๋ยว เอาเด้อ ไม่ใส่หมดก็มี เอาเล่นก็สิตำยั่วๆ อีกละ นี่พี่น้อง เห็นเด้อ กึ๋นค่ะ บ่ธรรมดา ผู้ใดบ่ได้กิน แปลว่าผู้นั้นบ่ได้กินเด้อ อ่อมกึ๋นยามมื้อเช้า เมนูเช้า แซ่บๆ ยั่วๆ นัวๆ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อน พะนะ